EP สามสิบเจ็ด เงาในกระจก เรื่องผีๆพูดไปอย่างว่า เมื่อก่อนฉันไม่ค่อยจะเชื่อเลยว่าผีมีจริง เวลาใครเล่าเรื่องผี ฉันเป็นจะต้องเถียงสุดตัวว่ามันไม่มีหรอก เป็นเรื่องของผู้ใหญ่หลอกเด็กมากกว่า ผีเป็นอย่างไร มีรูปมีร่างที่พิลึกกึกกืออันชวนผวา หรือมีลักษณะโปร่งแสงเบาบาง ใครลองมาพูดว่าเคยเห็นผี ฉันเป็นต้องคัดค้าน ฝันไปมั่ง หรือไม่ก็ตาฝาดไปมั่ง ฉันไม่เชื่อหรอก ถ้าผีมีจริง ทำไมไม่ปรากฏให้ทุกคนเห็นไปเลยล่ะ ว่ามันเป็นอย่างไร ทำไมต้องผุบผุบโผล่โผล่มาให้เห็นเฉพาะบางคนเท่านั้น ความคิดของฉันเกี่ยวกับเรื่องผีๆเป็นเช่นนี้ตลอดมา จนกระทั่งหนึ่ง วันที่ฉันต้องเปลี่ยนแปลงความเชื่อเสียใหม่ เพราะฉันได้เห็นกับตาของตัวเอง คืนนั้นฉันเป็นอะไรไม่รู้ ง่วงนอนตั้งแต่หัวค่ำ หลังจากทานข้าวอาบน้ำเสร็จ ทีวีรายการโปรดก็ทนรอดูไม่ไหว อยากเข้านอนซะแล้ว อาจเป็นเพราะอากาศคืนนั้นเย็นสบาย ชวนให้นอนก็เป็นได้ น้องสาวที่นอนห้องเดียวกันยังสงสัยว่า เป็นไปได้ยังไง ที่ฉันเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ปกติฉันมีนิสัยเป็นค้างคาวสาว ไม่ดึกไม่หลับ ต้องหาอะไรทำก๊อกๆแก๊กๆเรื่อยไป จนกว่าจะง่วงเต็มที่จึงจะเข้านอน แต่วันนั้นฉันยอมรับ รู้สึกง่วงตั้งแต่หัวค่ำอย่างผิดปกติ จึงขี้เกียจต่อความยาวสาวความยืดกับน้อง พอถึงเตียงก็ล้มตัวนอนในทันที และฉันก็เคลิ้มหลับไปอย่างไม่รู้ตัว ฉันหลับเร็วและหลับลึกยาวนาน ไม่ตื่นเลยกระทั่งมาสะดุ้งตื่นอยากเข้าห้องน้ำกลางดึก ทั้งที่ปกติก็ไม่เคยเป็นเช่นนี้ ส่วนใหญ่ฉันมักจะหลับยาวจนถึงเช้า แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จัดแจงลุกขึ้น เดินงัวเงียไปที่ห้องน้ำ สะลึมสะลือ เปิดประตูเข้าไป เอื้อมมือคลำหาสวิตช์ไฟ ซึ่งอยู่ติดกับกระจกเงาบานใหญ่ ขนาดเต็มตัวในห้องน้ำ กำลังจะกด แต่ทว่าหางตาฉัน ดันเห็นเงารางๆ อย่างหนึ่งในกระจก คล้ายคนผมยาวๆ ยุ่งเป็นกระเซิง หน้าตาบูดเบี้ยว เหมือนได้รับความเจ็บปวด ฉันยืนตัวแข็งทื่อ ชาวาบจากหัวจรดเท้า จะร้องก็ร้องไม่ออก ตัวมันเบาหวิวไปหมด จนจะเป็นลมเสียให้ได้ แต่พอแข็งใจกดสวิตช์ไฟสว่างวาบขึ้นทันใด ปรากฏว่าภาพนั้นหายไปแล้ว ฉันกลับไม่กล้าเข้าห้องน้ำ รีบวิ่งไปที่เตียงนอน เปิดไฟให้สว่างทั้งห้อง และปลุกน้องสาวให้ลุกไปห้องน้ำเป็นเพื่อน น้องสาวลืมตาขึ้นมาโวยวาย ว่าปลุกเธอขึ้นมากลางดึกทำไม ห้องน้ำอยู่แค่นี้เองทำเป็นกลัวไปได้ ฉันเลยเล่าเรื่องที่เห็นให้ฟัง น้องสาวฟังแล้วหัวเราะ บอกว่าฉันตาฝาดไปเองละมั้ง หรือไม่ ภาพในกระจกนั้น ก็เป็นภาพของฉันเองนั่นแหละ เธอล้อว่าฉันตกใจใบหน้าของตัวเองมากกว่า ฉันอยากจะเขกหัวน้องสักโป๊กทำปากดีไปได้ เธอก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ไม่เชื่อว่าผีมีจริงในโลกแบบเดียวกับฉัน คือคัดค้านเรื่องผีอย่างเต็มที่ ฉันเห็นใบหน้ายิ้มเยาะของเธอแล้ว อดนึกถึงตัวเองไม่ได้ ไม่น่าปากดีเลยเรา เลยต้องเจอดี ฉันพยายามพูดให้น้องเชื่อ ว่าฉันเจอผีจริงๆ หรือไม่ก็เชื่อว่าฉันเจอสิ่งที่น่ากลัวเข้าจริงๆ คือฉันกลัวจริงๆนั่นแหละ ช่วยเป็นเพื่อนฉันเข้าห้องน้ำหน่อย ฉันปวดจะแย่อยู่แล้ว ในที่สุด น้องสาวก็สงสารใจอ่อน ยอมลุกเดินไปเป็นเพื่อนฉัน ฉันเข้าห้องน้ำโดยไม่กล้าปิดประตู แล้วก็รีบออกมาโดยไม่ปิดไฟ เดินมาขึ้นเตียงยังพร่ำบ่นให้น้องฟัง น้องเดินกลับมาที่เตียงของเธอ ทำท่ารำคาญฉันเต็มที บอกว่าจะนอนต่อแล้วปิดไฟได้หรือยัง ฉันไม่กล้าให้ปิดไฟ และไม่ยอมให้น้องนอนหลับเป็นอันขาด เธอต้องรอเป็นเพื่อนฉัน เพราะฉันกลัว น้องสาวเริ่มเห็นว่าฉันกลัวจริงๆ ไม่ได้แกล้งล้อเล่น เธอก็เริ่มจะเชื่อที่ฉันพูด และเริ่มรู้สึกกลัวบ้าง ในที่สุด เธอก็คลานมานอนด้วยกันที่เตียงของฉัน แล้วสายตามองไปรอบๆห้องอย่างไม่ไว้วางใจ คืนนั้น เราสองคนเลยไม่กล้านอนต่อ กระทั่งเริ่มง่วง ก็ยังถ่างตาไม่ให้หลับ ในที่สุด ฉันก็ทนไม่ไหว ต้องชวนน้องแอบเข้าไปในห้องนอนของพ่อแม่ เมื่อรู้สึกว่าปลอดภัยดีแล้ว เราทั้งสองก็นอนหลับข้างๆเตียงของพ่อกับแม่ จนกระทั่งสว่าง นับจากวันนั้น ฉันก็เปลี่ยนไป คือเมื่อฟังใครเล่าเรื่องผี ฉันจะสนับสนุนเขาล่ำไป และถ้าใครคัดค้านว่าผีไม่มีจริง ฉันเป็นต้องเถียงสุดตัวว่ามันมีจริงๆ ฉันนี่แหละเคยเจอมาแล้ว จนเดี๋ยวนี้เวลานอน ฉันต้องเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้เสมอ เผื่อปวดท้องขึ้นมาตอนดึกๆ และก็เอากระจกบานนั้นออกจากห้องน้ำเสีย ที่สำคัญ ฉันไม่กล้ามองดูกระจกในที่มืดๆอีกเลย ต้องเปิดไฟก่อนทุกครั้ง เพราะกลัวว่าจะได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ในกระจกนั้นอีก